นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าฝ่ายการเมืองอยากจะคนตัวเองเข้ามาเนี่ยเริ่มกระบวนการได้เลย นะคือว่าแต่งตั้งเจ็ดอรหันต์ แล้วก็จะได้
สาอ่าสามตำแหน่งประธานแล้วก็กรรมการสองคนในเดือนกันยานี้อืม
การสองคนไปดูครับครับสองคนนั่นเดือนไม่เดือนยายนด้วยซ้ำแต่ว่าตัวแต่ถ้าถึงกันยาปุ๊บก็คือสามคนแหละนะครับ
สองคน
ก็คือจะได้สามคนละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มอิทธิพลละในการในการคัดเลือกนะครับ
อืม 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 อืม
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณสุทธิชัย
ครับ
แบงค์ชาติคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยจะหมดวาระกันยายนปีหน้า
อืม ปีหน้าอ่าอีกปีกว่าอืม
ปีหน้า ปีกว่าและกระบวนการคัดเลือกผู้ว่าเหมือนกับกระบวนการคัดเลือกประธานบอร์ดและผู้ทรงในบอร์ดใหญ่เป๊ะเลย
โอ้
เจ็ดอรหันต์เหมือนกัน
แบบนี้ เจ็ดอรหันต์เหมือนกันเจ็ดอรหันต์คนละชุดหรือชุดเดียวกันต้องเป็นอีกชุดหนึ่ง
เจ็ดอรหันต์เหมือนกัน เอ่อน่าจะเป็นคนละชุดนะแต่ว่ากฎหมายไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าห้ามตั้งชุดเดิมก็จะตั้งชุดใหม่ตั้งตั้งชุดเดิมก็ได้ถ้าถ้าถ้าก็ดีทำงานดีทำงานเข้าตา
อืม อืม อืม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  อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ภาพจะเป็นแบบเดียวกันว่าโอเคมีการเสนอชื่อผู้ว่าสองคนก็จริง กรรมการเสนอจะเสนอสองคนนะฮะเสนอสองชื่อแล้วก็ให้รัฐมนตรีเลือกมาชื่อหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสองชื่อเนี่ยเป็นคนของตัวเองตั้งแต่ต้นนั่นนะฮะรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องต้องคิดมากเลยฮะเลือก
ตกลงปลัดคลังเป็นคนเสนอสองชื่อ
เออไม่ฮะเอ่อผู้กรรมการคัดเลือกเจ็ดอรหันต์เป็นคนเสนอสองชื่อ
เอาเจ็ดอรหันต์นี่เสนอสองชื่ออืม
สองชื่อแล้วให้รัฐมนตรีเลือกหนึ่งชื่อ
เจ็ด เจ็ดอรหันต์นี้ตั้งโดยรัฐมนตรีคลังอยู่แล้ว
ถูกถูกต้องนะเพราะฉะนั้น
ใช่ดังนั้น
ในมือของรัฐมนตรี
แต่เราดูกระบวนการ การเมืองแบบไทยๆนี้มันก็ชัดเจนละ ว่าอำนาจอยู่ที่ใครอืม
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชายลองลองวาดภาพกับผมไปเร็วๆนะครับเอ่อปีนี้เขาได้คนของเขาไปสามคน
เออ อืม
ปีหน้าได้ผู้ว่าไปคนหนึ่ง
อืมอืม
นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วในบอร์ดใหญ่เนี่ยนะฮะก็จะมีเลขาสภาพัฒน์มีผอสำนักสภาษีการคลังซึ่ง suppose ว่าอาจจะเป็นว่าฟังรัฐบาล
ใช่ใช่
เพราะอย่างนั้นบอร์ดใหญ่ก็จะเป็นเสียงส่วนใหญ่จะเป็นของรัฐบาลนะ
อืม
ผ่านไปอีกสักสองปีเศษๆนะฮะถึงเวลาเลือกผู้ทรงในบอร์ดในบอร์ดนโยบายนะฮะ
อืม บอร์ดเนี่ยสามบอร์ดเล็กเนี่ยอืม
บอร์ดเล็กก็บอร์ดใหญ่ก็จะทำหน้าที่เลือกละ
อืม
ถึงตอนนั้นปุ๊บจะดอกเบี้ยขึ้นจะลงแค่ไหนได้ตามใจตามตามใจชอบ
อืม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 
ตามใจได้ ขึ้น ก็ก็เลยอันนี้ก็เป็นพยายามวาดภาพให้มันดูให้มันดูน่ากลัวนะ <laughs> อาจจะไม่น่ากลัวจริงอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันเป็นช่องมันเป็นช่องนะแล้วเรา
เป็นช่องถ้าหากการเมืองต้องการเข้ามาครอบงำนี่คือช่องทาง
ครับ นี่คือช่อง
อืมอืม
แล้วผมเชื่อว่าเขาเห็นช่องนี้เรียบร้อยแล้วผมเดาว่า
นั่นแหละ
ครับ
อืมถ้าก็เห็นช่องทางนี้เรียบร้อยทำไมก็ต้องใจร้อนจะมา บีบให้ ลาออกตอนนี้ล่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจ
ทำให้ดูสวยๆหล่อๆเท่ๆก็ได้นี่ว่าเราเคารพ ในความเป็นอิสระของแบงก์ชาติทุกอย่างรออีกนิดเดียวอืม
ครับผมผมก็ไม่แน่ใจไม่ใช่นักการเมืองนะแต่ได้เดาก็คือว่าเหมือนกับสร้างโมเมนตัมนะฮะสร้างโมเมนตัมว่าแบงก์ชาติทำงานไม่ถูกไม่เหมาะสมใช่ไหมฮะ
เออ อ่า อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นสมมติมันมีภาพว่าเอ๊ะกระบวนการผู้บริสุทธิ์มีเอาคนตัวเองเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วอาจจะมีบางส่วนว่าก็ดีแล้วไง
อืม อืม
ใช่ไหมเอาคนเข้าไปก็ถูกแล้วไงใช่ไหมฮะมันจะได้ทำงานประสานกันไม่ไม่ไม่เป็นภาระจนเกินไปอะไรบ้างมันก็จะเป็นเปิดช่องตรงนั้นได้คือสร้าง
ใช่ เอ่อ
สร้างความชอบธรรม
อืม
นะครับ
ภาพที่ผมจินตนาการ เนื่องจากทำข่าวการเมืองมายาวนาน ที่น่ากลัวที่สุดก็คือผู้ว่าแบงค์ชาติคนไหน วิ่งเข้าไปหานักการเมือง ในกรณีปัจจุบันก็อาจจะวิ่งไปที่ทำเนียบและบ้านจันทร์ส่องหล้าอันนี้ภาพนี้
ใช่
วาดภาพให้ดูก่อนเลยนะครับเพราะว่ามัน ไม่เคยปรากฏลักษณะนี้มาก่อนแล้วคนไทยบอกเป็นไปไม่ได้หรอกเขาต้องมีศักดิ์ศรีเขาต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
แต่นี่แหละครับมันก็ท้าทายว่าคนทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ต้อง ต้องคิดหนักละ
ครับ
ถ้าผมเป็นคนรุ่นใหม่ เพิ่งจบมา แล้วผมมาทำงานแบงก์ชาติแล้วก็เจอบรรยากาศเงี้ยผมคิดหนักนะอาจารย์สมชาย
ใช่ใช่ถูกอันนั้นเป็นผลเสียระยะยาวเลยถ้าคนมีความรู้ความสามารถบอกว่าฉันไม่อยากทำงานแบงก์ชาติแล้วนะ
อืม
ทำงานที่มีศักดิ์ศรีเพราะว่าผู้นำองค์กรเนี่ยไปอยู่ภายใต้นักการเมืองดังนั้นเนี่ยเออนะฮะเออไม่งั้นเออ
เออ เออ ใช่ เอกชนผมไปทำงานเอกชนเงินเดือนดีกว่าเยอะแล้วผมไม่ต้องมาปวดหัวอ้าว
โอ้ มันไปเยอะ ใช่ใช่เรื่องนี้ก็
เดี๋ยวผมอยู่ไปอยู่ต่างประเทศไปเลยผมไปอยู่เมืองนอกผมไปทำงาน World Bank ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเออ
ครับ
ผม สบายใจกว่าเยอะผมมองประเทศไทยจากข้างนอกก็แล้วกันเนี่ยมันจะเสียหายเราโอกาสที่เรามีคนเก่งๆดีๆ มาทำงานอย่างเป็นนักวิชาการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะหายไปเลยนะอาจารย์
ใช่ครับถ้าเป็นอย่างนั้นนี่อันนั้นเสียหายใหญ่หลวงมากเลยครับ
อืม